สวัสดีครับสำนักงานไก่ชนวันนี้นะครับผมจะพามาเจาะลึกไก่ลาวคู่ดังนะครับแล้วก็เป็นคู่ที่ทุกคนนะครับทุกคนนะครับให้ความสนใจนะครับกันอยู่ณตอนนี้เลยนะครับเป็นการพบกันนะครับของสอกินเกี้ยงนะครับผมกับองศาฟาร์ม ชิง 2.2M เงินไทยนะครับคู่นี้นะฮะ ทำไมผมถึงว่ามันน่าสนใจนะครับก็เพราะ1ตัวนะครับที่ มีพ่อนะครับเป็นตัวที่เคยปะทะกับทางเพชรนำโชคนะครับของเสี่ยเปิ้ลนะครับที่เรารู้จักกันดีนะครับและมีอีกหนึ่งตัวที่เป็นสายของจิมมี่ไว้นะครับของซุ้มสิงห์ดงนะฮะซุ้มดังของบ้านเราอีกเหมือนกันนะครับแค่รู้แค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลคร่าวๆนะครับของทั้งสองตัวนี้ให้พี่ๆได้ติดตามกันนะครับผม ทางสอกินเกี้ยงนะครับไก่ชื่อเจ้าแฮกเกอร์นะครับผมเป็นลูกแท้ๆนะครับของเจ้าแรปเตอร์นะครับแชมป์ 4.4 ล้านนะครับผมที่เคยนะครับชนะค่ายของเพชรนำโชคของเสี่ยเปิ้ลนะครับ เป็นไก่คัดผ่านนะครับแล้วก็เป็นชนเอาไปชนในค่ายนะครับรวมถึงออกไปรับจ้างชนนะครับบริเวณ รอบๆนะครับหรือบริเวณใกล้เคียงนะครับก็ที่ผ่านมาเขาก็จับยอมกันทุกตัวนะครับพอตีจนแข็งได้ที่นะครับก็ออกไปชนนะครับเงินแสนที่สนามหนองลมนะครับก่อนที่ล่าสุดจะนำมาติดมัดจำชนที่นครหลวงนะครับชิง 1,100 ล้านนะครับกีบนะครับผมก็เอาชนะระฆังทองของเสี่ยเป๊ะในยกที่3นะครับสไตล์นะครับ มันก็เป็นไก่หลอกล่อสั้นสลับยาวถอดปีกถอดคอวิ่งนะครับชำเลืองมองสบโอกาสหันมายิงแข้งหน้านะครับผมมันเก่งลูกกลับมาไล่ตีตัวล่างนะครับผมเอี้ยวเอี้ยวบิดตีทิ้งท้ายกดให้ไหลมาแล้วจิ้มตีนะครับคือมันได้ทั้งซ้ายและขวานะครับขึ้นชื่อเรื่องความคมนะครับยกเดียวรับประกันว่าบวมแน่นอนนะครับวันนี้คอพม่าชนไทยนะครับหรือมาชนเชิงนะครับห้ามพลาดนะครับตัวนี้นะครับครบเครื่องแน่นอนส่วนองศาฟาร์มนะครับไก่ชื่อเจ้าเทากองรัวเป็นไก่ก๋อยเชิงตีหลังนะครับเป็น ตีพม่าอาชีพเป็นค่ายที่พัฒนาเชิงตีพม่าเบอร์ต้นๆแห่งสปป.ลาวนะครับเจ้าเทากองรัวนะครับเป็นลูกของลูกแท้ๆนะครับของเจ้าเพชรฆาตนะครับที่เป็นแชมป์ทั้ง660 ล้านนะครับ440 ล้านและ110 ล้านนะครับเงินกีบนะครับแล้วมันเป็นหลานของเจ้าเพชรเอกนะครับที่เป็นแชมป์นะครับ 1,100 ล้านนะครับสายแม่เป็นลูกสายของเจ้าเทากองบินนะครับแห่งซุ้มชัยสงครามฟาร์มนะครับโดยแม่เป็นเจ้าเทากองบินบวกกับตัวเมียสายเลือดจิมมี่ไว้นะครับแห่งสิงห์ดงฟาร์มนะครับของไทยนะฮะ เป็นสายเชิงนะครับที่โหดผสมโหดนะครับก่อนจะทำเนื้อทำตัวออกไปชนตามที่เมืองต่างๆของฝั่งลาวนะครับก่อนที่ล่าสุดนะครับจะนำไปชนที่สนามทุ่งมั่งนะครับเจอกับพม่านะครับก็เรียบร้อยดีตีดำทุกตัวไม่ร้องไม่ก็ร้องออกปากทุกตัวนะครับผมเจ้าทอกองรัวนะครับสไตล์นะครับเป็นไก่ที่ตีแผลหลังนะครับตีเข้าแข้งลึกแข้งดีนะครับ เชิงดีเข้าเร็วจัดจ้านนะครับซ่อนหัวดีประกบกับตีหลังเน้นๆนะครับยกเดียวรับประกันมีหลังฟูหลังแตกแน่นอนนะครับคอไก่เชิงนะครับต้องอัดให้หนักนะครับตัวนี้นะจากที่มองนะครับคู่นี้นะครับคือการพัฒนามาเพื่อแก้ทางกันและกันนะครับทางสอกินเกี้ยงนะครับพัฒนาพม่าตีเชิงส่วนองศาฟาร์มนะครับพัฒนาเชิงตีมานะครับแลกกันมันแน่นอนนะครับคู่นี้นะครับถ้าถามว่าวันนี้ชอบไหนบอกเลยนะครับผม FC สายเชิงประกบกับตีหลังใส่ไปครับสมาชิกไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ